มาดูหุ้นสตังกันหน่อยครับ ที อาร์ ไอ ที เอ็น ผมเห็นว่ามันกำลังมีเขียวสองแท่งขึ้นมา แล้วก็ปรับฐานไปแล้วด้วยนะครับ ขอดูภาพใหญ่ก่อน โอ้โห ลงมาได้น่ากลัวมากครับ ดูมัน ดูวีค อ่ะ ดูวีคก็ได้ครับ คาดว่าปรับฐานไป สิบเอ็ด สตังค์นะ แล้วตอนนี้ก็ย่อมาขนาดเป็นแท่งวีคของวีคนี้นะครับ ก็ยังเขียวนะ แต่ยังไม่จบวีคนะ ยังไม่จบวีคนะ เดี๋ยวเราไปตีเส้นเทรน เดี๋ยวเราตีเส้นนี้ไปก่อนหนึ่งเส้นนะครับ การเก็งกำไรของหุ้นเนี่ย ถ้าคุณไม่ว่างทำงานงานยุ่ง งานยุ่งชิบหายอ่ะ เข้าใจไหม ก็ไม่ต้องมาเล่นครับ นะครับ ไปเล่นหุ้นสะสมเอานะครับ อย่ามาเครียดกับหุ้นให้มันมากครับ เพราะมันทำให้เราสภาวะจิตใจไม่พร้อมครับ คนเล่นเก็งกำไรเนี่ยมันต้อง อ่า มีวินัยนะครับ มันต้องกล้า Stop loss กล้าคัดทิ้ง กล้าขายในจุดที่มันกำไรเหมาะสมหรือเราพอใจ ขายที่พอใจอะเคยได้ยินไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอใจ บางทีได้พันเดียวก็ยังพอใจเลย บางคนได้หมื่นหนึ่งบอกพอใจแล้ว อีกคนหุ้นเดียวๆกันแต่ขายได้แสนหนึ่ง ก็กำไรพอใจจบไงครับนะ อันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะ โอเคครับ ตีที่ week ไปตัดสินใจที่ day ครับ ก็มาจัดทรงเส้นก่อนนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้เส้นมันยังไม่เข้าหาราคาปัจจุบันเราก็ตีเพิ่มอีกเส้นหนึ่งครับ มีเสียงรถด้วย อันนี้ผมอยู่สวนลูกค้าครับ สวนทุเรียน สวนภาคใต้ครับ อ่า เนี่ยเห็นไหม เราตีเส้นเทรนเส้นกดอ่ะ จนให้มันเข้ามาใกล้ราคาปัจจุบันที่สุด เราจะได้รู้ว่าตอนที่มันจะขึ้นนะครับ มันขึ้นยังไงเนาะนะครับ แล้วก็ย่อดู ย่อดูแนวรับใน day แนวรับตอนนี้ก็ ยี่สิบ กว่าตังค์หน่อยๆนะครับ เอาง่ายๆเลย แผนเทรดเนี่ย แนวรับ ศูนย์จุดสองห้า แนวต้านแรก สามสิบ ตังค์ แนวต้านถัดไป สามสิบสี่ สตังค์ แนวต้านสำคัญ สามสิบเก้า สตางค์ อ่ะ มองแค่นี้ก่อนครับ ถามว่าหุ้นตัวนี้ไปแค่ สามสิบเก้า สตางค์เหรอ ไม่ใช่ครับ อันนี้คือเราเทรดสั้นๆ เทรดเก็งกำไรครับ เอามาสรุปแผน TRITN ครับ แนวรับ ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าหลุดต้องคัด ต้อง Stop loss ขายทิ้งอะครับ เออ ต้องยอมขาดทุนขายทิ้งอะครับ ทุนจะเท่าไหร่ไม่รู้นะ แนวต้านคือจุดเทคกำไรครับ มี สามสิบ ตังค์ สามสิบสี่ สตางค์ สามสิบเก้า สตางค์ อันนี้คือแล้วแต่ความอดทนของคุณละ มองดู ถ้ายิ่งวันนี้นะ มันปิดแท่งเขียวนะ มันจะเป็นมุมมองที่ซื้อแบบภาพบวก ว่าจะขึ้นต่อได้ง่าย จะขึ้น เขาเรียกอะไรนะ อืม จะขึ้นมากกว่าลง ถามว่าลงได้ไหม ก็ลงได้ แต่มันจะมองเป็นขึ้นมากกว่าลง เพราะแท่งเขียวคือแรงซื้อ แท่งแดงคือแรงขาย อันนี้คือหลักง่ายๆของแท่งเทียนเลยครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับ แต่แต่ถ้าหุ้น TRITN เนี่ย ขึ้นไปยืนเหนือ สามสิบสอง สตางค์ คุณเห็นเส้น สองร้อย วันไหม เนี่ยครับ ที่มันเคยทำได้อยู่ครั้งหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหม มันก็จะขึ้นได้เห็นไหม พอมันยืนได้มันจะขึ้นได้เห็นไหม ปึ๊บ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ สรุปแผน TRITN อีกรอบครับ แนวรับ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้ามหลุด ถ้าหลุดคัด แนวต้าน สามสิบ ตังค์ สามสิบสี่ สตางค์ สามสิบเก้า สตางค์ สมมุติว่าหุ้นตัวนี้วอลลุ่มมันขึ้นแรง แล้วมันทะลุ สามสิบเก้า สตางค์ แนวต้านสำคัญ จะพูดยังไงดี แนวต้านโคตรสำคัญ ห้าสิบ ตังค์ครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า เฮ้ย มีคนมาถาม คุณแคน เราต้องขาย ห้าสิบ ตังค์เหรอ ไม่ใช่ครับ มันต้องขายก่อนแนวต้านสำคัญครับ มันต้องขายก่อน ห้าสิบ สตางค์ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ทุน ทุนอยู่ สมมติทุนอยู่ สามสิบ ตังค์ พอขึ้นไป สามสี่ สามเก้า ไม่ขาย พอขึ้นไป ห้าสิบ ตังค์ ไม่ขาย แล้วหุ้นย่อลงมาเหลือ เหลือ สามสิบ ตังค์ ค่อยมาขาย ไม่ใช่นะครับ อันนั้นคือเราต้องมองขายตามแนวต้านครับ แล้วขายแล้ว สมมุติขายแล้วนะ อ่า กำไรแล้ว แล้วไปกระโดดเข้าต่อ ไม่ใช่ครับ เราได้กำไรมาแล้วครับ เราเก็บกำไรไปทำอย่างอื่น หรือจะไปซื้อหุ้นสะสมตัวอื่นครับ ไม่ใช่ได้มาแล้วก็ไปเข้าอีกนะครับ เขาเรียกว่า โค้ชผมสอน โค้ชกล้อง โค้ชกล้อง ตัดหน้าสิบล้อมาแล้วก็อย่าไปขวางหน้าให้เขาทับอีก งงไหมคำนี้ เออ ผมได้ยินผมก็ เออ จริงโค้ชอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เราต้องได้เงินมาแล้วครับ ไม่ต้องไปกระโดดเข้ากองไฟอีกครับ ไม่งั้นเขาจะเรียกเราว่าแมงเม่าทำไมถูกไหมครับ สรุปแผน TRITN อีกรอบครับ แนวรับ ยี่สิบห้า ตังค์ห้ามหลุด ถ้าหลุดต้องคัดครับ หุ้นตัวนี้เป็นเก็งกำไร แนวต้านสำคัญที่ขายได้ก็เป็น สามสิบ ตังค์ ไม่ใช่แนวต้านสำคัญสิ แนวต้านแรก สามสิบ ตังค์ แนวต้านที่สอง สามสิบสี่ สตางค์ แนวต้านที่สาม สามสิบเก้า สตางค์ แนวต้านสำคัญ ห้าสิบ ตังค์ครับ นะครับ กำไรพอใจจบ จะกำไรมาก กำไรน้อยก็กำไร กำไรถูกเสมอครับ จำไว้นะครับ คนมีวินัยเท่านั้นถึงจะเทรดเก็งกำไรได้ คนที่ว่างเท่านั้นถึงจะเทรดเก็งกำไรได้ หรือคนที่มีระบบพอร์ตที่ Stop loss ให้ได้ ตอนนี้ก็มีหลายพอร์ตแล้วนะ มีหลายโบรกแล้วที่เขาสามารถตั้งได้ ตั้งซื้อได้ ตั้งขายได้ครับ รู้สึกว่าจะเป็น จะเป็นเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ว่าเป็นโปรแกรมนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็ลองไปให้โบรกเปิด เปิดโปรแกรมนี้ แต่ถ้าเสียตังค์ก็ย้ายโบรกนะ เพราะโบรกชาวบ้านเขาก็ฟรีหมดละนะครับ มีหลายๆโบรกที่ฟรีนะครับ โอเค แผน TRITN ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมนะ หลุด ยี่สิบห้า ตังค์ต้องคัดนะครับ ไม่ใช่ทนจนมันลงไปแล้วก็มาเครียดไม่ได้ครับ เก็งกำไร สายเก็งกำไรไม่ว่าง ลูกป่วย ดูลูกอยู่ ผัวด่า แอร์เสีย อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเทรดครับ ทำงานอยู่ยุ่งชิบหายประชุม meeting ไม่ต้องเทรดครับ เอาเราต้องว่างจริงๆเนาะ โอเค สรุปแผน TRITN ประมาณนี้ครับ